ส่วนเรื่องการใช้รถใช้ถนนเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกที่เขาเริ่มใช้วิธีตัดคะแนนความประพฤติตัดแต้มตัดแต้มที่อยู่บนใบขับขี่ของเราเนี่ยนะคะตำรวจมีการสรุปภาพรวมออกมาเมื่อวานนี้วันแรกเนี่ยยอดตัดคะแนน
ตัดแต้มตัดแต้มอ่า
ห้าร้อยสี่สิบ รายนะคะความผิดที่ถูกตัดคะแนนมากที่สุดคือขับรถโดยที่ไม่ไปต่อภาษีรถยนต์ป้ายวงกลมเนี่ยนะคะไม่ยอมไปแล้วก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็มีขับรถเร็วก็มีค่ะทางพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงภาพรวมเรื่องของการตัดคะแนนใบขับขี่เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะคะมีผู้ถูกตัดคะแนนอย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปห้าร้อยสี่สิบ
อืม ครับ ครับ
รายค่ะแบ่งเป็นกลุ่มที่ตัดหนึ่งคะแนนตัดหนึ่งคะแนนเนี่ยมีห้าร้อยสามรายห้าร้อยสี่สิบรายนะคะทั้งหมด ถ้าแบ่งออกมาห้าร้อยสามรายถูกตัดไปหนึ่งคะแนนกลุ่มสองคะแนนมีอยู่หกสิบแปดรายการกลุ่มสามคะแนนและกลุ่มสี่คะแนนยังไม่มีการตัดคะแนนเหตุที่เมื่อรวมกลุ่มถูกตัดหนึ่งและสองคะแนนมีจำนวนมากเพราะว่าบางรายทำผิดหลายข้อหาก็จะถูกตัดคะแนนทุกข้อหาอย่างที่เมื่อวานเราบอกไปเลยว่าถ้าสมมติขับรถไปครั้งหนึ่งไม่ใส่เข็มขัดนิรภัย
อืม ครับ
ไม่
ขับรถฝ่าไฟแดง
ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อ่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและโทรศัพท์ด้วยนะ
เออ อันเนี้ยโดนทุกอันนะคะหนึ่ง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 ก็รับรวมเข้าไปว่าเป็นกี่คะแนน
อืมนะ เขาเลยใช้หน่วยคำว่าเป็นว่ารายการนะครับเพราะว่าคนหนึ่งอาจจะโดนหลายรายการได้นะฮะสำหรับข้อหานะครับที่มีการตัดคะแนนมากที่สุดในวันแรกนี้นะฮะมีอยู่สามลำดับนะครับลำดับแรกก็คือใช้รถไม่แสดงเครื่องหมายเสียภาษีประจำปีนะครับสองร้อยสามสิบสามรายการค่อนข้างเยอะเลยนะครับลำดับที่สองก็คือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถนะแปดสิบเอ็ดรายการและก็ลำดับที่สามก็คือขับรถเร็วเกินอัตรากำหนดจำนวนหกสิบสามรายการครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งระบบตัดคะแนนใบขับขี่นี้นะคะก็ใช้ระบบฐานข้อมูลใบสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการบันทึกการทำผิดกฎจราจรแล้วก็การตัดคะแนนในแต่ละครั้งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ย้ำอีกทีว่าคะแนนที่ถูกตัดไปสามารถไปอบรมเพื่อจะขอรับคะแนนคืนได้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็สั่งการให้บังคับใช้กฎหมายเพื่อให้ระบบการตัดคะแนนใบขับขี่มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายสิ่งที่สำคัญสูงสุดก็คือในการสร้างวินัยจราจรให้กับพวกเราทุกคนนะคะจะได้ลดอุบัติเหตุลดความสูญเสียบนท้องถนนค่ะ
เน้นเลยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเสริมสร้างวินัยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยคิดหรือว่าตระหนักเรื่องของวินัยจราจรมากขึ้นนะครับเพื่อท้ายที่สุดแล้วอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยจะน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ